สวัสดีครับ ช่างทีจากร้าน Smile IT Service นะครับผม วันนี้ผมก็มากับเครื่อง เอ หนึ่งห้าศูนย์สอง นะครับผม เครื่องนี้มาในอาการลำโพงแตกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังดูนะครับผมว่าเป็นยังไง พอจะได้ยินกันไหมเอ่ย
เอาละครับทุกคน วันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาสอนเรื่องของความรักครับ อาจารย์เชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยมีความรักถูกไหมฮะ เมื่อคนเรานะครับมีความรักสมองเนี่ยก็จะหลั่งสารที่มีชื่อว่าฟีนีเอเลทามีนครับ
นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนดูนะครับผม
สารตัวนี้เนี่ยนะครับเมื่อหลั่งมาแล้วเนี่ยก็จะคล้ายกับยา
แล้วมาดูกันตอนที่เสร็จแล้วนะครับ
ก็ออกฤทธิ์ทำให้
ไปเบิ่งเลยวะ ครับ ตอนนี้ก็เปิดฝาหลังออกมาแล้วนะครับผม อันนี้นะครับลำโพงเดิมของเขา ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับผม ขอบขอบนี้จะแตก ขอบขอบลำโพงจะแตกนะครับ เดี๋ยวผม ไอ้นี่ให้ดู พอจะโฟกัสเห็นกันไหมเนาะ นะครับ จะมีรอยแตกอยู่ ส่วนข้างนี้ยังดีอยู่นะครับผม ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ แต่จะมีเสื่อมสภาพไปบ้างเล็กๆน้อยๆครับ และนี่เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนตัวใหม่ให้เขานะครับผม อันนี้ครับ เป็นตัวใหม่เลย โอเคนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันตอนที่เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เรามาฟังเสียงกันดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
Fade out. Know you've been heartsick. We got your remedy. Come choose your poison. Feels like serenity. Pour you that tonic, long as you want it, 'cause you've been longing for a taste of your legacy. Baby, it's heavenly.
โอเคนะครับ
Welcome to the underground.
เสียงดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผม จะไม่แตกเหมือนตอนแรกแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆหรือลูกค้าท่านใดนะครับผม เครื่อง macbook หรือ notebook iMac มีปัญหานะครับ สามารถส่งมาให้ทางร้านตรวจเช็คซ่อมดูก่อนได้นะครับ ครับสำหรับช่องทางการติดต่อก็ทาง Facebook Smile ไอ ที Service นะครับผม หรือ ไลน์ แอด Smile ไอ ที Service ก็ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ